สิแกงหน่อไม้เนาะค่ะ
ขโมยมาเด้อ
ซักหน่อไม้
มีนี่แหละ มันมี
แกงหน่อไม้สู่กินเนาะ เอาเบิ่งใกล้ๆ หน่อไม้ค่ะ
ไปให้มันลงมาดิ
ใส่หม้อ ไปต้มก่อน
ไม่ได้ สู้แกคือซื้อไม่ได้เนาะ เขาบอกเลยจะซื้อ
อุปกรณ์ที่สิใส่แกงหน่อไม้ก็มีหนึ่งน้ำยานางเนาะค่ะ สองก็ผักสะแยงเฮ็ดหมดละค่ะ บักอึหรือฟักทอง อันนี้ผัก เครื่องเคียงกินกับกินเมี่ยงเนาะค่ะกับแกงหน่อไม้เนาะค่ะผักหวานบ้านค่ะ แล้วก็ ขาดบ่ได้ก็คือเนื้อปลาค่ะ เนื้อปลาดุกค่ะ ต่อไปเนาะค่ะ ใส่พริกค่ะ ใส่พริกตำข้าวเบื่อ ตำค่ะบัดนี้ ตำจนให้มันละเอียดเนาะค่ะ เพื่อเราสิได้อั่น เอาไปใส่แกงหน่อไม้เนาะค่ะ ขาดบ่ได้แกงหน่อไม้ขาดข้าวเบื่อเนี่ยบ่อยากแซ่บปานใดนะคะ ตำก็ละเอียดแล้วค่ะตำมันละเอียดแล้วเนาะค่ะ มาเบิ่งหน่อไม้เนาะค่ะกำลังต้มค่ะ น้ำกำลังจะเดือดเนาะค่ะ นะคะ ใส่ข้าวเบื่อลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำยานางเนาะค่ะ มาเบิ่งใกล้ๆพี่ ข้าวเบื่อ คนข้าวเบื่อมันละเอียดเนาะค่ะเนาะ ถ้าบนบ่ละเอียดมันจะเป็นก้อน ก็ตั้งไฟตั้ง ใส่น้ำปลาร้าลงไปเนาะค่ะบัดนี้ น้ำปลาร้า อีกนิดนึง รสด้วย ผงชูรสค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายค่ะ ถ้าบ่ใส่บ่แซ่บถ้าใส่เบิดก็คือหัวโปกผมหล่นเลยค่ะ มันเดือดแล้วก็ปิดฝาไว้เนาะค่ะ พอน้ำมันเดือดแล้วก็ ปลาดุกลงเลยค่ะ ปลาดุกลงเลย ต้องคนค่ะ เอาค่ะ ไม่ต้องคนหลายเนาะค่ะ รอให้ปลาดุกเปื่อย ปิดฝาไว้ค่ะ หม้อผดแล้วก็ซิมลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ซิมเบิ่งเนาะ อืมแซ่บแล้ว เหมาะ ถ่ายปลา ถ่ายปลาสุกจักหน่อยก่อนเนาะ พอน้ำไอ้หม้อเดือดแล้วจ้ะ นะคะ ใส่อันเครื่องเคียงลงไปฟักทองมะอึเห็ดลงไปเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไป เพื่อความเป็นอร่อยอร่อย แล้วก็ คนค่ะ ไม่ต้องคนมากนะคะปลามันจะเละค่ะ ตามด้วยเห็ดค่ะ เห็ดลงไป เห็ดเข็มค่ะลงไป ใส่ลงไป ตามด้วยเนี่ยค่ะ ลูกโดด ถ้าบ่มีบ่แซ่บเด้อค่ะ อยากกินหลายก็ใส่หลายเด้อค่ะนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ลูกโดด ปิดฝาไว้ค่ะ
ต่าง
บัด ซิมเบิ่งเนาะค่ะถ้าผักสุกแล้วก็เตรียมเอาผัก ผักขะแยงผักสะแยงผักคะผักชะอมผักนาวลงนะคะเนาะ ซิมเบิ่งก่อน เปื่อยละ อืม แซ่บแซ่บแซ่บค่ะ ผักลงสะแยงลงก่อนค่ะ
ไปไปกินข้าว
ลงก่อนแล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะ ขะลงเลยค่ะ หยิกให้มันนะคะ ไปอันแล้วค่ะไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เตรียมยกค่ะ
พี่เจพูดภาษาอีสาน
ตักใส่จานใส่นั่นเนาะค่ะตักใส่ถ้วยเนาะค่ะ เด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้ฮ้อนๆยามเที่ยงเนาะค่ะ ตักใส่จานใส่ถ้วยก่อน มาพี่น้องกินข้าวนำกันจ้า เป็นอันเซตเนาะค่ะแกงหน่อไม้เฮา แล้วแล้วเนาะค่ะกินกับผักเมี่ยงเครื่องเคียงเนาะมาเด้อมาพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อจ้า แกงหน่อไม้แซ่บๆตอนเที่ยงค่ะ